ฆ่าแล้วเผาอำพรางคดีตบตาตำรวจเมืองชลบุรีเหมือนกับกลุ่มฆาตกรจะประกาศศักดาว่านี่คือผลแห่งการทรยศหักหลังเล่นไม่ซื่อกับเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายมันเกิดขึ้นที่เมืองบางปลาสร้อยหรือจังหวัดชลบุรีเมืองเศรษฐกิจแห่งภาคตะวันออกนั่นแหละมันอะไรกันนักหนาจะต้องฆ่าต้องแกงกันอย่างหฤโหดโคตรเหี้ยมอย่างนี้หรือนับว่าเป็นคดีใหญ่อีกคดีหนึ่งในเมืองชลและสำหรับคดีนี้ได้ถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อเวลา 1 ทุ่มเศษของคืนวันที่ 13 พฤศจิกายน 2528 ในขณะที่พันตำรวจโทอันนบ นาคบรรพต สวป.หนุ่มกำลังนำตำรวจออกตรวจตราความสงบเรียบร้อยทั่วไปอยู่นั้นพลันก็ต้องชะงักเมื่อได้รับแจ้งเหตุว่ามีรายการฆ่ากันตายบนถนนแห่งความสับสนวุ่นวายของเมืองชลบุรีในช่วงเวลานั้นทำให้นายตำรวจสวป.หนุ่มต้องรีบออกคำสั่งอย่างเร่งด่วนมีคนพบศพถูกเผาที่เชิงเขาหินดำหมู่บ้านช่องมะเฟืองพันตำรวจโทอันนบบอกกับพลขับสายตรวจ รถสายตรวจของสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองชลบุรีเลาะเลี้ยวออกจากตัวเมืองวิ่งไปตามถนนราดยางด้านนอกชั่วเวลาไม่ถึง 20 นาทีกำลังตำรวจสายตรวจก็ได้มาถึงบริเวณที่ได้รับแจ้งแสงไฟยังลุกโชนเพราะแรงจากเชื้อน้ำมันโซล่าส่งควันดำขโมงตำรวจทุกคนต้องช่วยกันดับไฟและใช้เวลานานกว่าจะดับสนิทซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่เจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งเดินทางมาสมทบในจำนวนนี้มีพันตำรวจโทวุฒิ พัวเวชสารวัตรใหญ่พันตำรวจตรีพีระพุ่มพิเชษสารวัตรสอบสวนพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่งภาพที่ปรากฏต่อสายตาตำรวจและบรรดาไทยมุงทั้งหลายนั้นอนิจจาคุณพระช่วยทุกคนแทบจะหลุดปากออกมาเป็นภาษาเดียวกันหลังจากที่ไฟดับมอดลงไปแล้วมันเป็นภาพแห่งความสยดสยองเพราะเป็นร่างของคนถูกเผากำลังไหม้เกรียมท่อนล่างถูกไฟเผาดำเป็นตอตะโกยังคงเหลือส่วนหลังและแขนถูกสวมกุญแจมือติดกันใบหน้าและลำคอไฟยังไม่ลามไปไม่ถึง ผลการชันสูตรในเวลาต่อมา ร่างที่ถูกเผาไปแล้วครึ่งตัวนั้นเป็นชายไทยอายุประมาณ 40 ปีศีรษะเถิกมีรอยรูปสักยันต์ที่กลางแผ่นหลังเป็นรูป8ทิศมีบาดแผลถูกฟันด้วยมีดบริเวณหน้าผาก2แผลมีผ้าอุดปากและผูกตาเอาไว้และที่คอซึ่งไฟยังลามไหม้มาไม่ถึงถูกรัดด้วยเชือกไนล่อนฆาตกรได้นำศพใส่กระสอบป่านและได้เอาถุงพลาสติกคลุมหน้าศพอีกชั้นหนึ่งที่สะกิดใจของตำรวจมากที่สุดก็คือศพของคนตายนั้นถูกสวมด้วยกุญแจมือทั้งสองข้างหลักฐานต่างๆที่พบในบริเวณที่พบศพคนตายนั้นพบถุงใส่รองเท้าที่มีป้ายยี่ห้อบอกว่าร้านสีเมืองชลตลาดชลบุรีใส่แกลลอนน้ำมัน3แกลลอนทิ้งอยู่ข้างบริเวณศพค้นในตัวของผู้ตายตำรวจได้พบหลักฐานชิ้นหนึ่งนิ้วนางด้านซ้ายมีแหวนทองคำหนัก1 บาทสลักประดับด้วยพลอยจันทบุรีสีเหลืองเม็ดใหญ่รวมทั้งกระดาษอังเปา กระดาษใบห้วยและใบรายการมวยที่เวทีสำโรงประจำวันที่ 31 ตุลาคม 2528 ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจ พบเป็นหลักฐานอีกฉบับหนึ่งคือโทรเลขที่เปื้อนเลือดจนอ่านชื่อไม่ออกนอกจากที่ระบุเอาไว้คือตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยองข้อความในโทรเลขฉบับนั้นมีข้อความพอจะอ่านได้ว่าให้มาพบด่วนลงชื่อพม.ตำรวจต้องใช้ความสามารถอย่างสูงในการตรวจสอบตัวหนังสือโดยการหาผู้ชำนาญมาช่วยอ่านจนกระทั่งได้ข้อความดังกล่าวการสืบสวนของพันตำรวจโทอรรณพ นาคบรรพตสวป.หนุ่มรูปหล่อได้ประสานงานกับพันตำรวจโทวุฒิ ผัวเวชสารวัตรใหญ่และพันตำรวจตรีพีระพุ่มพิเชษสารวัตรสอบสวนหนุ่มฝีมือดีผู้หนึ่งซึ่งได้รับมอบหมายให้เป็นผู้สอบสวนคดีเองประมวลจากพยานและสถานการณ์แวดล้อมต่างๆได้ความว่าก่อนจะเกิดเหตุพบไฟไหม้ศพคนตายนั้นได้มีรถเก๋งคันหนึ่งระบุยี่ห้อโตโยต้าแต่เนื่องจากเป็นเวลากลางคืนจึงไม่มีใครทราบสีของรถดูจากร่องรอยที่คนร้ายใช้เป็นเส้นทางเอาศพไปทิ้งแล้วเอาน้ำมันราดจุดไฟเผานั้น ล้อรถยนต์ที่วิ่งเข้าไปจะต้องเป็นรถซิ่งแบบวัยรุ่นชอบใช้เพราะเนื่องจากรอยล้อขนาดใหญ่ซึ่งมาถึงตอนนี้ตำรวจได้มอบศพของคนตายให้มูลนิธิไตรสรณคมพุทธสมาคมนำไปเก็บไว้รอคอยญาติและจะส่งไปพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชกรมตำรวจอีกต่อหนึ่ง พันตำรวจโทอรรณพ นาคบรรพตสวป.หนุ่มมือปราบได้กล่าวว่าวันเกิดเหตุเวลาประมาณ 19 นาฬิกาเศษคืนวันที่ 13 พฤศจิกายน 2528 ผมกำลังนำลูกน้องออกตรวจพอดีก็ได้รับแจ้งจากนายนิยมบุญทวีผู้ใหญ่บ้านหมู่ 12 ตำบลหนองรีอำเภอเมืองชลบุรีว่ามีแสงไฟลุกไหม้อยู่ติดเชิงเขาหินดำตรงนั้นเป็นหมู่บ้านช่องมะเฟืองเข้าใจว่าจะเป็นคนตายและถูกนำมาเผาพอได้รับแจ้งก็ออกไปกันทั้งสารวัตรใหญ่สารวัตรสอบสวนร้อยเวรและกำลังตำรวจอีกหลายนาย บริเวณนั้นเป็นบ่อดินลูกรังที่เขาขุดไปขายมีไร่มันอยู่ปลายพอพวกเราไปถึง ไฟก็กำลังลุกไหม้ศพอยู่ก็เอาน้ำไปช่วยกันดับซึ่งตรงนั้นไม่มีฟืนหรือเชื้อเพลิงอย่างอื่นเลย คนตายถูกยัดกระสอบแล้วเอาน้ำมันโซล่าราดเผาเรื่องการสอบสวนขั้นต่อไปสารวัตรใหญ่รู้เรื่องดีเพราะติดตามคดีมาโดยตลอด พันตำรวจโทวุฒิ ผัวเวชสารวัตรใหญ่กล่าวว่าตอนแรกก็มืดมนเพราะคนตายถูกสวมกุญแจมือไพร่หลังยัดกระสอบแล้วเผายังเหลือแค่คอและใบหน้าคนร้ายตั้งใจเผาเพื่ออำพรางคดี นี่ถ้าตำรวจไปดับไฟไม่ทันก็คงจะสืบยากขึ้นและต้องใช้เวลาหลายวันเพราะไม่มีหลักฐานนี่เราได้จากใบโทรเลขฉบับนั้นการสืบสวนในช่วงต้นก็เขวไปทางสำโรงปากน้ำเพราะใบหวยและรายการมวยเราสันนิษฐานว่าจะต้องเป็นเซียนมวยสำโรงผู้ฆ่าแล้วนำศพมาทิ้งแล้วเผา แต่เมื่อมาคิดดูระยะทางจากกรุงเทพมาถึงเมืองชลไม่ใช่ใกล้ อีกอย่างด่านตรวจทั้งตำรวจทางหลวง และตำรวจท้องที่ตรวจตราเข้มงวดโดยเฉพาะรถเก๋งกับรถแท็กซี่แล้ว ไม่มีทางจะนำศพมาได้ เรามาพิจารณาที่หัวแหวนเป็นพลอยเม็ดใหญ่จากเมืองจันท์เรามุ่งไปทางเมืองจันท์มากกว่า และก็ได้ข่าวตามโทรเลขฉบับนั้นในเวลาต่อมา ว่าคนตายชื่อนายสุนทร หรืออาทร อิ่มสารพาง หรือธรรมานุวัฒน์อายุ 45 ปี บ้านอยู่ตำบลช้างข้ามอำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เมื่อมาถึงตอนนี้มันก็เช็คไม่ยาก เมื่อเรารู้ตัวคนตาย ก็รีบประสานกับทางกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีทันที และเราก็ได้ประวัติมาว่านายสุนทร หรืออาทร นามสกุลอิ่มสารพาง หรือธรรมานุวัฒน์เป็นคนคนเดียวกัน มีพี่ชายเป็นผู้ใหญ่บ้าน ชื่อผู้ใหญ่ลุย อิ่มสารพาง อยู่ตำบลช้างข้าม อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ประวัติคนตายตอน 7 ขวบเป็นสามเณรจนกระทั่ง 20 ปี เมื่อประมาณปี 2508 ก็สึกออกมาหาขายประกันชีวิต ต่อมาก็ได้แต่งงานกับเศรษฐีนีเมืองแกลง ได้ภรรยารวย เป็นเจ้าของโรงหนัง เจ้าของสวนยางที่เมืองแกลง จังหวัดระยอง นิสัยคนตายเป็นคนเจ้าชู้ ชอบเล่นมวยและการพนัน ทางฝ่ายภรรยาที่เป็นเศรษฐินี ก็เริ่มระอานายสุนทรอยู่เหมือนกัน จึงไปร่วมกับเพื่อนที่อำเภอมะขาม หาพลอยมาขายกินอยู่แถวจันทบุรี จนพวกเศรษฐีพ่อค้าพลอยบางรายสิ้นเนื้อประดาตัว เอาพลอยไปขายพวกเศรษฐี โดยบอกว่าเป็นพลอยขโมยมา ต้องการขายร้อนๆในราคาถูกพ่อค้าพลอยแถวภาคตะวันออก ก็รู้ๆกันอยู่ ซื้อถูกขายแพงกำไรดี ใครมีวิธีการอย่างไรก็ว่ากันไป ทีนี้ก่อนจะถูกฆ่าตาย แล้วนำศพมาเผาล้างแค้นนายสุนทรคนตาย เอาพลอยไปขายให้นางหล่อหรือนางเล็ก เมียน้อยของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นแม่ค้าพลอย หากินอยู่แถวอำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ได้เงินมา1 ล้านบาท เมื่อนางลอหรือนางเล็ก เมียน้อยของข้าราชการผู้ใหญ่ท่านนั้น เมื่อรู้ว่าถูกหักเหลี่ยม ก็พาพวกตามตัวทวงของเงินคืน ก่อนเกิดเหตุนั้น นางลอหรือนางเล็ก ได้พาพวกไปตามหาคนตายที่บ้านผู้ใหญ่ลุย ซึ่งเป็นพี่ชายที่ตำบลช้างข้าม และตามหาบ้านเมียเศรษฐินีที่เมืองแกลง แต่ก็ไม่พบตัว หลักฐานต่างๆ ทั้งรถที่คนร้ายใช้เป็นพาหนะนำศพไปทิ้ง และรถที่ใช้ตามหาคนตาย ทั้งที่บ้านพี่ชายและเมียนั้น ตรงกับคำให้การของพยานทุกอย่าง ถึงตอนนี้ ตัวคนร้ายนั้นซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเมียน้อยของข้าราชการผู้ใหญ่ ที่คนตายกับพวกแก๊งอำเภอมะขามต้มขายพลอย คดีฆ่าแล้วเผาฆาตกรรมอำพรางรายนี้ ค่อยคลี่คลายปมออกตามลำดับ จากฝีมือความสามารถของตำรวจเมืองชลบุรี เพราะหักหลังกันในแก๊งค้าพลอย เข้าคำพังเพยที่ว่า อ้อยเข้าปากช้างแล้วขายยาก เมื่อเหลี่ยมเฉือนกันด้วยเหลี่ยม คนเสียรู้คน ความตายเท่านั้นที่จะทำให้หายแค้นได้ และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ในท้องที่สภ.เมืองชลบุรี เมื่อปี 2528 ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ